อ้าววันนี้เรามี มีมีฝรั่งมาปล่อยด้วยนะครับโอ้โหแล้วก็มี นี่ประชาชนเยอะแยะเลย อึ๊บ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  อ่า เนี่ยวันนี้เรามี คนมาปล่อยปลาเยอะเลยผมมีปลาช่อนกับปลาไหลนะครับอุ้ยหมดแล้วยังเหลืออีกตัวหนึ่งอ้าว โอเค แล้วก็ มีอาหารปลาอามีนเอาอาหารปลามา โรย เอาเลย นี่ครับ ถ้าเผื่อเอาอาหารปลาหวานนะครับปลาเต็มเลย ลองดู อ่ามาหวานด้วยกัน อาหารปลาครับมาหวานด้วยกัน ปลาเยอะครับ อืม
Yeah? You want to see the big one?
อ่ะปล่อยอ่ะ
Oh, oh, thank you very much. Can I have a go?
นี่ลง
จะได้ภาษาเดียวกัน
เออ อ่า อ่าปลาไหลเหรอ นี่น้องต้นข้าวกับน้อง น้องโตโน่นะครับนี่ ฝั่งนี้มีแต่ฝรั่งฝั่งนั้น มีเด็กอยู่สองคนนะ ตอนนี้ก็ แดดกำลังจะหมดแล้วนะครับห้าโมงกว่าละ อืม นี่
No ก็ได้อยู่
<laughs>
No นะ
โนได้
No อ่า อ่า
เอาดิ
อ่าได้ อืม English โปรแกรม
นี่ <laughs>
เอาเอาเอาไปเอาไปให้คุณเอาไปให้คุณลุงด้วยหน่อย
ครับอืม นี่ บรรยากาศปล่อยปลาประมาณนี้ครับ
มีเต่าไหมจะเห็นเต่าไหมลูก
เจอกันใหม่พระหน้าครับ
เต่าไหมลองไปดูเต่าก่อน
ปล่อยปลากันนะครับ
เต่าอมตะ
เต่า